กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็เร่งจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี 68 แบบเหมาจ่ายครัวเรือนละ 9,000 บาทนะคะ โดยในวันที่ 5 ธันวาคมเป็นการโอนครั้งที่ 5 จำนวนกว่า 26,000 ครัวเรือนด้วยกัน ในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ ส่วนการโอนเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยใน 4 ครั้งที่ผ่านมาใน 8 จังหวัดภาคใต้ โอนแล้วรวมกว่า 550,000 ครัวเรือนนะคะ ด้านนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็ได้มีการเปิดเผยค่ะว่าผู้ใช้ไฟฟ้าที่ประสบอุทกภัย ในพื้นที่จังหวัดสงขลาจะได้รับการยกเว้น การเรียกเก็บค่าไฟฟ้าประจำเดือนพฤศจิกายน 68 จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ในประเภทบ้านอยู่อาศัย ซึ่งก็มีผู้ได้รับผลกระทบกว่า 451,000 รายเลยนะคะ คิดเป็นค่าไฟฟ้า 420 ล้านบาท ด้านการฟื้นฟูพื้นที่หลังน้ำลด ทางกรมการขนส่งทางบก ก็ช่วยเหลือเจ้าของรถที่แผ่นป้ายทะเบียนรถ เครื่องหมายแสดงการเสียภาษี ป้ายวงกลม หรือคู่มือจดทะเบียน เล่มทะเบียนรถชำรุดหรือสูญหาย ไม่ต้องใช้เล่มทะเบียนรถฉบับจริงค่ะ โดยสามารถใช้สำเนาเล่มทะเบียนรถ หรือกรณีที่ไม่มีสำเนาเล่มทะเบียนรถ ก็สามารถใช้เพียงบัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าของรถมาติดต่อได้ และก็ยื่นขอดำเนินการได้ทุกสำนักงานขนส่งทั่วประเทศ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 69 ค่ะ ทางด้านกระทรวงพาณิชย์ก็ร่วมกับภาคเอกชน จัดกิจกรรมรวมใจไทย ฟื้นแดนใต้ เร่งฟื้นเมือง ฟื้นธุรกิจ และฟื้นเศรษฐกิจภาคใต้ผ่าน 3 กิจกรรมหลักๆนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการลดค่าครองชีพประชาชน โดยลดราคาสินค้าจำเป็นสูงสุดกว่า 50% ค่ะ ลดภาระซ่อมแซมบ้านเรือน ลดราคาวัสดุที่จำเป็นต่อการซ่อมแซมบ้านเรือนสูงสุด 88% นะคะ แล้วก็ลดภาระซ่อมแซมยานพาหนะ บริการศูนย์รถยนต์ลดสูงสุด 18% เพื่อช่วยให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิต แล้วก็ประกอบอาชีพได้โดยเร็วที่สุดค่ะ